เราทุ่มเงินสร้างวัด สร้างเจดีย์ใหญ่โต แต่เราลืมหรือเปล่าว่า ศาสนาพุทธไม่ได้โตที่ตัววัด พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้แข่งกันสร้างวัดให้อลังการ แต่สอนให้แข่งกันละอัตตา ละความโลภในใจ การสร้างวัดไม่ผิด การสร้างพระไม่ผิด แต่ถ้าใจยังเต็มไปด้วยความอยากได้หน้า อยากมีชื่อ วัดจะใหญ่แค่ไหน ใจก็ยังคับแคบเท่าเดิม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้เห็นธรรมย่อมเห็นเราตถาคต แปลว่า จะสร้างอะไรต้องสร้างธรรมในใจควบคู่ไปด้วย สร้างวัดเท่ากับได้สถานที่ สร้างธรรมในใจเท่ากับได้ศาสนา เพราะศาสนาพุทธไม่ได้โตจากยอดเจดีย์แต่มันโตจากยอดสติที่คนธรรมดาลุกขึ้นมารู้ทันตัวเอง วัดใหญ่สร้างง่าย แต่ใจที่ใหญ่พอจะวางตัวตนได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ส่งเสริมพุทธศาสนาจริงๆ